Psychedelic party, toda confusión. Psychedelic party, es alucinación.
สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ E300 Bluetech Hybrid ครับ ที่ใครๆก็กังวลว่าแบตแพง อินเวอร์เตอร์แพง แล้วอะไรที่ผมขับมาใน กิโลเมตร 221,967 เนี่ย ผมเจออะไรบ้าง เนื่องจากที่บ้านเรามี E300 Bluetech Hybrid 2 คันนะครับ มันก็เหมือนเราสามารถ ยืนยันได้ว่าอะไรมันทนอะไรมันไม่ทน แล้วที่บ้านเนี่ยทั้งสองคันต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง คือเราเจอในสถานการณ์ใกล้ๆกันจริงๆนะครับ เช่น แอร์ระบบแอร์เนี่ยครับ ระบบแอร์ของรถยนต์ที่เป็นไฮบริดนั้นเนี่ย เนื่องจากแอร์เนี่ยมันจะแตกต่างจากรถยนต์สันดาปทั่วไปตรงที่ว่า ตัวรถยนต์ไฮบริดแอร์จะเป็นระบบไฟฟ้าครับ พอเป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยทั้งสองคันเลยทั้งสองคันเลยนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แอร์ในช่วงประมาณสัก150,000กิโล โดนทั้งสองคันเลย นะครับ แล้ว ที่เป็น สิ่งที่จะต้องเสียตามมาเป็นชิ้นที่สองนั้นเนี่ยก็คือน้ำมันเครื่องในห้องเครื่องที่มันรั่วมัน leak ออกมาตามซีลต่างๆนั้นเนี่ย เปลี่ยนทั้งสองคันเช่นกันนะครับ อันนี้เปลี่ยนประมาณสัก170,000ได้ประมาณสัก160,000 170,000เนี่ยโดนทั้งสองคันเลยนะครับ ก็คือหลักๆเลยเนี่ยก็คือคอมเพรสเซอร์แอร์กับ ซีลที่เป็น เครื่องนะครับ ประเด็นที่ 3 ก็คือระบบเกียร์ครับ เกียร์เนี่ย มันจะขึ้น Visit Workshop บอกว่าเกียร์นั้นเนี่ยมีปัญหาก็คือถอยหลังไม่ได้อย่างที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับ แล้วก็เข้าศูนย์เปลี่ยนไปประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับ ก็เป็นรายละเอียดที่ 3 ที่ต้องเสียแน่นอน ต้องเตรียมเงินไว้แน่นอน 50,000 กว่าบาทนี่ก็คือเอาของเก่า turn เอาของใหม่มา แต่ของใหม่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นของที่เป็นของแท้นะครับ ของศูนย์แต่ว่าเป็นของซ่อมแล้วเอามาขายใหม่ แล้วเอาลูกเก่านั้นเนี่ย สมองเกียร์เก่านั้นเนี่ยคืนไป แผงวงจรเกียร์เก่านั้นเนี่ยคืนไปให้กับศูนย์นะครับแอร์ก็คือถ้าเปลี่ยนศูนย์เนี่ยศูนย์เคยตีราคาให้ผมก็คือเกือบ200,000 บาท แต่ผมไปเปลี่ยนข้างนอกก็ประมาณเกือบ100,000นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปเรื่องแอร์ว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ โดนทั้งสองคันเลยนะครับ น้ำมันเครื่องที่ leak ออกมาก็ประมาณสัก50,000ประมาณ50,000เนี่ยตีสัก50,000เลขกลมๆนะครับ เกียร์ก็อีก50,000คือหลักๆเลยเนี่ยเตรียมเงินไว้เลยนะครับสำหรับใครที่ซื้อรถยนต์ที่เป็น Bluetech Hybrid เนี่ยก็คือยอดที่จะต้องจ่ายเนี่ยก็คือประมาณ 200,000 นี่คือ standard เลยนะครับ แล้วต้องเปลี่ยนในประมาณสักแสนกลางๆ ไปจนถึงใกล้ๆ200,000เนี่ยคุณต้องโดนสามสิ่งนี้เราโดนจริงๆ ในรถยนต์ 2 คันกับ E300 Bluetech Hybrid และ ในเรื่องของระบบ เขาเรียกว่าท่อน้ำหล่อเย็น อันนี้ก็โดนเหมือนกัน อันนี้ประมาณสัก20,000แต่ผมเลือกเข้าที่ศูนย์บริการนะครับ ศูนย์บริการก็จะประมาณสัก20,000ได้สำหรับรถยนต์คันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ที่เป็นนำเข้าจะไม่ได้รับส่วนลดจาก Mercedes-Benz ประเทศไทย แต่ถ้าเป็นรถยนต์อีกคันหนึ่ง E300 ที่เป็นคันสีน้ำตาลก็เป็นรถที่ประกอบในประเทศก็จะได้รับส่วนลด 15% นะครับสำหรับรถยนต์ที่เก่านะครับรถยนต์ที่เกิน 7-8 ปีเนี่ยทางศูนย์เขาจะมีบริการให้ลด 15%แต่ถ้าเป็นรถยนต์นำเข้าอิสระแบบนี้อย่างเช่นคันนี้ผม ไม่ได้ รับส่วนลดไม่ได้รับส่วนลดจากศูนย์บริการนะครับแล้วมีอะไรเปลี่ยนอีกไหม นอกนั้นจะเป็นเรื่องปกติมากๆอย่างเช่น สายเซ็นเซอร์ที่เป็นเซ็นเซอร์ Tire Pressure หรือ ABS เนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้สามารถให้ร้านข้างนอกเปลี่ยนได้ผมให้ร้านข้างนอกเปลี่ยนตลอดเลยผมไม่เคยให้ศูนย์เปลี่ยนเพราะว่าศูนย์จะแพงทำไมผมถึงได้ยืนยันว่า E300 Bluetech Hybrid ต้องเตรียมเงิน 200,000 เพราะว่าผมใช้ตัว C Class W204 นะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์สันดาป อันนั้นวิ่ง 200,000 200,000เท่าไหร่นะ 201,000 นะโบเนาะ 201,000 แอร์ไม่เคยเสียเลย แอร์ไม่เคยเสียเลยเรื่องน้ำมันเครื่องที่ leak ออกมาตามข้อต่อต่างๆตามซีลยางต่างๆก็ไม่เคย leak นะครับแต่สำหรับรถยนต์ BlueTEC Hybrid ทั้ง2คัน E300 เนี่ย คือเขาเรียกว่าน้ำมันเครื่องรั่วซึมออกมาจากห้องเครื่องโดนทั้ง2คันเลยแต่ว่าตัว C200 ตัวที่เป็น M271 Evo ครับ เครื่องยนต์ตัวนั้นเนี่ย เครื่องยนต์ทนนะครับแล้วผมก็ดื้อดึงยังไม่เปลี่ยนเฟืองแคมชาร์ปด้วยก็ยังวิ่งมา 210,000 กว่ากิโลอันนั้นน่ะถือว่าเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยค่อนข้างทน คอมแอร์ไม่เคยเปลี่ยนนะครับระบบเกียร์ไม่เคยทำ ก็เอ๊ะทำไมเนาะรถยนต์ที่มันเป็น BlueTEC Hybrid ที่คนเขาถึงเรียกว่า มันต้องเตรียมเงินเตรียมงบเนาะแต่เราก็มองว่ารถยนต์มันก็จะต้องดูแลรักษาแต่เรื่องสมรรถนะถ้าถามเลยนะครับว่าขับเนี่ยขับในเมืองความประหยัด E300 Bluetech Hybrid ประหยัดกว่ามากห้องโดยสารกว้างกว่ามากการเก็บของพาลูกเที่ยวอย่างเงี้ยแบบเราสามารถแบบเดินทางได้ดีกว่ามากๆแต่ถ้า C 300ตัว C 200ตัว W204 นั้นเนี่ย ถือว่าถ้าเรื่องของการ maintenance ประหยัดจริงๆนะครับเนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยไม่เคยเจอปัญหาอะไรออกตั้งแต่ป้ายแดงไม่เคยเจอเลยแต่ถ้าเป็น E300 อ่ะผมเตรียมว่าง่ายๆเลยก็คือ 200,000 แล้วสิ่งที่จะต้องกังวลอีกในอนาคตก็คือแบตเตอรี่ ที่เป็นแบตเตอรี่ไฟฟ้ากับ ตัวคอมเพรสเซอร์ที่เขาบอกว่าจะต้องเสียแต่ผมมองว่าเนี่ยผมวิ่งมา 200,000 กว่า ทนครับ ระบบ การชาร์จการอะไรอย่างเนี้ย ทนถือว่าทนใช้ได้เลยครับไม่มีปัญหาอะไรเลย เรื่องใครกลัวว่าแบตจะเสื่อมแบตจะเสีย 221,900 ตีว่า 220,000เนี่ยครับ พอดีเรามาหัวหินรถติดผมเลย แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ พอดีรถค่อยๆไหลไปต้องขออภัยด้วย วิ่งมา 222,000 นาตีสเลขกลมๆอะครับ เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยทนมากทนมากรถยุโรปเนี่ยแบตเตอรี่ไฮบริดทนมาก ระบบอินเวอร์เตอร์ทนมากเช่นกันนะครับ เรื่องอื่นๆก็คือการ maintenance ปกติเลยครับเรื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปลี่ยนน้ำมันเฟือง เป็นเรื่องปกติมากๆผ้าเบรก ยางอันนี้เรื่องปกติมากๆ แต่ว่าถ้าใครจะเล่น E300 Bluetech Hybrid คือ200,000เนี่ยคุณต้องเตรียมแน่นอนเลย ถ้าสำหรับรถที่คุณซื้อมาแล้ว เจ้าของเขาไม่เคยดูแลอย่างเงี้ย คุณต้องโดนแน่ๆ แต่ว่า ผมว่าสมรรถนะดีกว่าเยอะ ดีกว่า ตัวรุ่น4คลาส W204 แต่ว่าการที่จะต้องเตรียมเม็ดเงินงบประมาณมาเพื่อดูแลเขาเนี่ยก็อาจจะต้องเตรียมมากหน่อยนะครับ ก็เอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ